ครับสวัสดีครับผมนายสามารถสุขกลมนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ตำบลตะคร้ำเอนนะครับเป็นประธานศูนย์แปรรูปข้าวบ้านหนองลีครับซึ่งได้มีการส่งเสริมจาก เกษตรกรรายย่อยครับโครงการส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยเราก็เลยรวมกลุ่มกันขึ้นมาครับว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยทำนาเป็นส่วนมาก เราก็เริ่มจะเอามาแปรรูปข้าวเพื่อจะจำหน่ายให้กับชาวบ้านกับสมาชิกและบุคคลภายนอกทั่วไปนะครับก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมานะครับวัตถุประสงค์จริงๆก็คือนี่แหละครับเพื่อจะไม่ต้องให้โดนกดราคาจากโรงสีก็ซื้อมาแล้วก็มาขายกันเองครับมารวมกลุ่มกันแล้วก็ได้มีผลประโยชน์ในการแปรรูปข้าวมันมีกำไรก็ได้มาแบ่งกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือโลโก้เราก็มีนะเราจะไปจำหน่ายข้างนอกบ้าง ในหมู่บ้านบ้างแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ได้รับข่าวสารมาก็มารับซื้อนะครับตอนนี้แนวทางของเราที่อยากจะได้อีกอย่างหนึ่งนะครับในกลุ่มของเราก็คือมันมีปัญหาเรื่องการตากข้าวนะครับต้องใช้สถานที่กว้างๆนะครับเป็นลานปูนซึ่งจะหายากในหมู่บ้าน เราก็อยากจะ รวมกลุ่มแล้วก็หางบประมาณเข้ามาซื้อเครื่องอบข้าวเปลือกนะครับ เพื่อที่จะอบข้าวเปลือกไว้สีเองโดยที่ว่าไม่ต้องไปจ้าง เขาอบหรือไปจ้างเขาตากอีกทีหนึ่งแล้วก็รับจ้างอบจากชาวบ้านกรณีที่ว่าชาวบ้านจะเก็บไว้ข้าวไว้กินเองหรือจะเก็บเป็นพันธุ์ข้าวก็ได้เป็นพันธุ์ข้าวก็มาอบได้นะครับในหมู่บ้านหนองลีก็จะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากที่ชาวบ้านหนองลีก็จะทำนากันเป็นส่วนมากครับ80%ครับนอกนั้นก็รับราชการ นะครับ จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่จัดรูปครับที่เขาจัดรูปเป็นแปลงสองนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราทำนาเนี่ยมันมีน้ำสะดวกสบายครับเหมือนหมู่บ้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ว่ามีน้ำดีน้ำอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยมันเหมาะกับการทำนามากกว่าทำอาชีพอย่างอื่นนะครับโรงสีนะครับมันก็ส่วนมากเราจะเป็นคนมีคนดูแลครับให้จ้างคนดูแลนะก็คือโรงสีของเราจะไม่ได้เอาค่าจ้าง แต่จะเอาแกบเอาลำเอาปลายข้าวถือว่าโรงสีนี้มันเป็นของชุมชนก็มีให้ค่าบริหารจัดการกับคนที่ดูแลบ้างเป็นบางส่วนครับ ก็คนอื่นคนข้างนอกเขาอาจจะคิดว่าการทำนาเนี่ยเป็น อาชีพที่ต้อยต่ำแต่สำหรับผมมันไม่ใช่มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ทำนาแต่การทำนานี่ มันต้องไปทุกวันนะครับแต่ไม่ได้ทำทั้งวันบางคนก็ยังคิดว่าทำนาแล้วก็จะต้องว่าเป็นอาชีพต้อยต่ำไม่ใช่นะครับเป็นอาชีพที่มีความสุขครับแล้วก็เสรีอิสระครับครับก็ท่านี้ก็ขอฝากข้าวชุมชนนะบ้านหนองลีนะไว้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้นะครับที่บ้านหนองลีหมู่ที่10ตำบลตะคำเอนอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจกับกลุ่มของเราและชาวนาในหมู่บ้านของเราด้วยครับ